สำหรับคลิปนี้นะรับรองว่าดูจบแล้วเก่งขึ้นแน่นอนครับผม จังหวะนี้ครับผมกระโดดทุบหน้าทุบหลังฮะแล้วก็ควงค้อนสว่านครับผมเป็นทางด้านของทีมเราฮะเก็บไปได้ถึง4ตัวฮะจังหวะนี้หมดทีมครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมเข้าสู่ Channel TMP TV ฮะคลิปนี้ก็อยู่ผมมาต้น TMP ในเกม Garena ROV เช่นเคยครับผม ซึ่งคลิปนี้เราอยู่กันนี่เลยฮะนักสู้ถือค้อนซิ่งวิ่งหวดหน้าสั่นนะผม หรือชื่อของเขาก็คือโอมานั่นเองฮะ ซึ่งคลิปนี้ครับผมเราจะมาทดลองใช้เทคนิคการออกไอเทมตามแชมป์โลกนะของเกนจิครับผม ซึ่งเราจะมาเป็นสายโรมมิ่งฮะจะไม่ยืนอยู่กับที่เนาะไม่เฝ้าป้อมนะจะวิ่งป่วนให้เพื่อนนะจะออกมาแนวสายป่วนๆนิดนึงครับผมสำหรับคลิปนี้นะรับรองว่าดูจบแล้วเก่งขึ้นแน่นอนครับผม สำหรับเจ้าโอมาตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาอธิบาย skill กันคร่าวๆนิดนึงนะฮะ skill ติดตัวของเจ้าตัวนี้ครับผมทุกการโจมตีธรรมดาเนี่ยจะมีโอกาสตีแล้วติด mini stun ด้วยนะครับผมยิ่งเราตีเร็วเนี่ยก็ทำให้ติดบ่อยขึ้นครับผมส่วน skill หนึ่งครับผมเราสามารถเลือกทิศทางเนี่ยเพื่อพุ่งออกไปและทุบศัตรูนะทำให้ชะงักเนาะเหมาะกับการพุ่งเข้าไปดักหน้านะเพื่อเปิดจังหวะให้เพื่อนนะครับผมเพราะระยะการพุ่งของตัวนี้ไกลมากๆเลยครับผม แล้วก็ skill 2ครับผมอันนี้นะฮะเวลากดใช้ใช่ไหมมันจะทุบค้อนลงที่พื้นฮะเพื่อ slow ศัตรูฮะ และทีเด็ดของเจ้าตัวนี้ฮะ ulti ครับผมเวลากดใช้ใช่ไหมมันจะทำการหมุนตัวแล้วเหวี่ยงค้อนอย่างรุนแรงครับผมเพื่อทำ damage แก่ศัตรูฮะโอ้โหและระหว่างที่ใช้ skill นี้ครับผมสามารถเคลื่อนที่ไปรอบๆได้ด้วยนะอาจจะเคลื่อนที่ไปดักในทางที่ศัตรูวิ่งหนีนะครับผมแล้วก็รอ combo skill ชุดต่อไปครับผมจะสามารถทำให้เราเนี่ยจัดการศัตรูได้ง่ายขึ้นนะและสามารถใช้ ulti นะฮะ combo กับ skill ติดตัวได้ด้วยครับผมทั้งทำ damage แล้วก็ทำให้ศัตรูโดน stun ครับผมเหมือนว่ามาแกงก้านะครับผมจะมาลวงเพื่อนเราในป่านะจังหวะนี้เราทุบยื้อเวลาถ่วงเวลาให้เพื่อนนะมาแล้วผมจังหวะนี้ซิลมาแล้วทุบไปคนละทีทุบไปเป็นทางด้านของไวโอเลตเก็บไปได้นะอ้าวลัมเบอร์ครับผมไอหินนี่มาทำไมครับผมจังหวะนี้ฮะทุบไปอีกทีนึงฮะเรียบร้อยไวโอเลตเก็บ double tap ไปได้ครับผมเหมือนว่าไอริจะรักเพื่อนนะครับผมจังหวะนี้ฮะโอ้โหเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกันนะผมไอริได้กล่าวไว้ก่อนจากไปครับผมเป็นทางด้านของไวโอเลตนะฮะโอ้โหเก็บไปได้3ตัวเลยครับผมจังหวะนี้ซึ่งต้นเกมมาโอ้โห carry ของเรานะเก็บไปได้แบบนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยฮะ เอาครับผมระหว่างนี้ฮะดันป้อมเลยครับผมทีมเขาไม่อยู่นะฮะเราตีเอาเฮ้ยมาแกงก้ามาพ่นพิษอะไรแถวนี้วิ่งหนีมาก่อนนะครับผมถอยมาตั้งหลักก่อนฮะ เหมือนว่าด้านบนนะครับผมเขาจะดันป้อมกันแล้วนะเดี๋ยวเราขึ้นไปกันก่อนสำหรับไอเทมนะครับผมก็จะใส่ไว้ให้ที่มุมด้านบนขวาของคลิปนะก็สามารถดูได้นะทั้ง6ช่องเลย โอ้โหด้านบนนะโอ้โหใส่ skill กันแบบนี้ อีกนิดนึงเจ็บเนี่ยเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าครับผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะ เอาฮะหลังจากเติมเลือดเติม mana เสร็จเต็มเรียบร้อยผมพร้อมลุยเลยทีนี้ด้านบนนะผมพี่หลามบอกว่าทนไม่ไหวแล้วฮะขอเปิดเข้าไปก่อนนะผมหนึ่งทีฮะจังหวะนี้เราวิ่งเข้าไปซับฮะแล้วก็กด ulti ผมปัดอินิสไปได้ครับผมแล้วไวโอเลตครับผมยังกลิ้งหนีฮะเรากระโดดทุบไปหนึ่งทีฮะซิลเข้ามา tag team ครับผมเก็บทางด้านของไวโอเลตไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สำหรับเจ้าตัวนี้ครับผมโอมานะผมก็ แนะนำว่าเวลาเล่นใช่ไหมไม่ควรจะเข้าไปแบบว่าแทงจนเกินหน้าเกินตาเกินไปนะเพราะว่าอาจจะตายเองได้นะแนะนำว่าเข้าไปเสร็จใช่ไหมควรจะใช้ skill เสร็จแล้วก็ออกมาก่อนนะผมรอ cooldown skill เนาะมาเปิดให้เพื่อนแล้วก็ออกมาแล้วก็เข้าใหม่นะจะใช้การเทคนิคการเข้าออกเข้าออกอย่างนี้เรื่อยๆนะผมมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ตายแล้วก็ปวดศัตรูได้อย่างดีมากเลยครับ เอาฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเติมเลือดเติม mana กันสักครู่นะ ดูเหมือนว่าด้านบนนะผมจะมีการนัวกันเกิดขึ้นนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันกับข้างบนนะเพื่อนเราผมไวโอเลตโดนล้วงแล้วผมจังหวะนี้ผมสไลด์เข้าไปทุบนะแล้วก็ควงค้อนนะผมเก็บไปได้ถึง2ตัวนะเป็นทางด้านของไวโอเลตนะผมจะหนีไปไหนมาให้พี่ทุบหน่อยมาให้พี่ทุบหน่อยซิลปากงจักรผมแล้วก็เก็บไปได้นะผมทีมเรานะเก็บไปถึง3ตัวครับผมเรียกได้ว่าวอเดียวคุ้มเลยฮะจังหวะนี้ ไม่รอช้าผมทีมเราฮะเดี๋ยวเราดันบ้านกันเลยดีกว่าครับผม สำหรับ item ที่เราออกในเกมนี้นะครับผมของส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปทางเลือดนะเพราะว่าเราเนี่ยต้องแทงให้ทีมนะเราก็ต้องป่วนให้นานที่สุดครับผมซึ่งจังหวะที่เราเข้าไปเปิดอย่างเงี้ยฮะจะทำให้เพื่อนเราเนี่ยได้ยิงฟรีมากขึ้นนะเดี๋ยวเรา warp กลับบ้านไปเติมเลือดกันหน่อยดีกว่าครับผม อ้าวเฮ้ยโหมาแกงก้าผมอยู่เฉยๆไม่ชอบฮะยิง skill พิษออกมาแบบนี้ฮะไม่รอดแน่นอนนะผมไว้เลยเข้ามาสอย2ทีครับผมตามด้วยเราฮะทุบไปหน้าลั่นไปเด้โอ้โหอยู่เฉยๆไม่ชอบฮะแม่ เดี๋ยวเราว้าไปเติมเลือดก่อนนะฮะโอ้โหเติมบ่อยฮะช่วงนี้ <laughs> หลังจากที่เติมเลือดเติม mana เป็นที่เรียบร้อยนะผมตอนนี้ใจหนักสู้มาเลยฮะเต็มเปี่ยมครับผมพร้อมปะทะพร้อมบวกครับผมด้านล่างฮะเหมือนว่าไอหินลัมเบอร์ครับผมจะแหลมออกมานะจังหวะนี้ซิลเข้ามาผมในป้อมเลยฮะเราเข้าไปทุบเปิดไปแล้วก็ปั่นไปครับผมเป็นซิลที่เก็บไปได้นะ เรียกว่าคาป้อมหลับกันไปสบายกันไหมฮะ เดี๋ยวเราดันบ้านล่างเลยดีกว่าครับผมจังหวะนี้เพื่อนเรามาแล้วฮะ เอาเฮ้ยไอรีมาการนะผมมาคนเดียวแบบนี้แม่สาวน้อยฮะจะไปไหนเราสไลด์เข้าไปทุบเปิดแล้วผมจังหวะนี้ซูเปอร์แมนมาฮะซิลก็มาแล้วผมเพื่อนเรา tag team ไปเป็นอย่างนี้โอ้โหไอรียังรอดมาได้ฮะเฮ้ยไอรีนั่นมันทางบ้านกูเดี๋ยวบ้านมึงอยู่ทางนู้นโอ้โหวิ่งกลับเป็นบ้านตัวเองเลยตายไปฮะ โอ้โหเพิ่งสังเกตนะเมื่อกี้ซิลโดนป้อมตีตายนะโอ้โหตายแบบอนาถเกิน อัปเดตสกอร์กันนิดนึงนะครับผมตอนนี้สกอร์ทีมเรานะผมก็ 13-2 เนาะสกอร์ส่วนตัวเรา kill 4ตาย0 assist 7นะฮะ ระหว่างนี้ฮะเดี๋ยวเราดักซุ่มรอในป่านะฮะเผื่อมีใครหลุดเข้ามาผมจะได้ดักเก็บทีเดียวไปเลยเหมือนว่าลัมเบิลจะเข้ามาแล้วฮะด้านตรงกลางครับผมเพื่อนเราซูแมนเข้าไปบวกครับปล่อยเลเซอร์เป็นทีเราเข้าไปทุบฮะแล้วก็ปั่นไปครับผมจังหวะนี้ปั่นไปเหมือนว่าจะไม่เข้าอะโอ้โหถอยตั้งหลักกูยอมแพ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเหมือนว่าเพื่อนเรานะจะไม่ละความพยายามนะจะใส่อย่างเดียวเลยผมจังหวะนี้เรารอ cooldown ulti นะเดี๋ยวเราอาจจะได้ใส่ต่อครับผม เหมือนว่าซูเปอร์แมนนะผมเข้าไปสำรวจป่านะฮะเข้าไปหาเจอมาแกงก้านะไวโอเลตเข้ามาแล้วผม จังหวะนี้ผมอีกนิดนะดูเหมือนจะแหลมออกมาผมแล้วเข้าไปทุบหนึ่งทีครับผมแล้วก็ควงไปฮะเป็นทางด้านของทีมเราที่เก็บไปนะระหว่างนี้ฮะเราก็ถอยตั้งหลังมาก่อนนะรอ skill ulti cooldown นะเราก็เข้าไปทุบเปิดให้เพื่อนใหม่นะเราจะไม่เข้าไปแบบว่าจนตัวตายนะอันนี้ไม่ดีเลยนะครับผม บางคนนี่ที่นำไปเล่นนะฮะแล้วแบบ เฮ้ยทำไมมันไม่ถึกเลยวะทำไมมันแบบว่าไม่ถึกเหมือนที่คนอื่นเขาเล่นกันเลยวะคือ เราต้องเข้าแล้วสองจังหวะนะผมก็คือเข้าไปก่อนใช่ไหมพอใส่ skill ครบแล้วก็ถอยออกมาก่อนนะผมเพื่อให้เพื่อนอ่ะเข้าไปต่อ skill นะแล้วเราอ่ะ cooldown เสร็จแล้วค่อยเข้าไปต่ออีกครั้งนะครับผมไม่ใช่แบบว่าซัดเข้าไปแบบสู้จนตายอะไรอย่างนี้นะมันไม่ถึกนะผมจริงๆเขาจะเน้นจังหวะบวกมากกว่านะ พยายามแบบว่าเปิดเข้าไปเปิดใช่ไหมแล้วก็ถ่วงเวลาฮะยื้อให้นานที่สุดครับผมแล้วก็ถอยออกมาตั้งหลักครับผมเมื่อทีมกำลังเข้าเนาะแล้วก็พร้อม cooldown พร้อมก็เข้าไปปะทะอีกรอบนะ ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะปะทะแล้วนะฮะตอนนี้แล้วก็อีกทีมนะฮะดูเหมือนว่าจะมี4ตัวนะเดี๋ยวจังหวะเข้าผมจะทำให้ดูนะฮะนี่ผมเข้าไปทุบหนึ่งทีครับผมแล้วก็ปั่นนะล้วงตัวหลังเนาะแล้วก็วันนี้ฮะเข้าไปป่วนนะผมตัดจังหวะหนึ่งทีสไลด์ออกมาครับผมรอเข้าจังหวะ2อีกครั้งนะฮะจังหวะนี้เพื่อนเขาก็ลง skill ใส่เราเกือบหมดแล้วฮะทีนี้ carry ทีมเรานะก็สามารถเข้าไปยิงฟรีกันได้แบบชิลๆเลยครับผมทั้งซิลทั้งไวโอเลตครับผมเขาจะไม่โดนลง skill เนาะเนี่ยฮะเป็นทางด้านของทีมเราผมเก็บไปได้ถึง3ตัวโอ้โหโคตรคุ้มครับผมเอาฮะเก็บไวโอเลตไปได้ด้วยนะครับผมเก็บไปได้ถึง4ตัวเลย สำหรับเกมนี้นะฮะอัปเดตสกอร์กันนิดนึงนะครับผมเราก็ทีมเราก็ kill ไปทั้งหมด 20-3 นะตัวเราก็ kill 4ตาย0 assist 10ครับผม โอ้โหดูเหมือนว่าเกมนี้น่าจะขึ้นบ้านได้แล้วเดี๋ยวเราดันกลางเลยฮะขึ้นกลางเลยดีกว่า เหมือนว่าอีกทีมจะเกิดกันครบแล้วนะโอ้โหเฮ้ยไวโอเลตโอ้โหไปอยู่อะไรตรงนั้นวะเนี่ย แบบนี้ครับผมยำตีนฮะเรียบร้อยครับผมน่าจะโดนเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้โอ้โห ดูเหมือนว่าเพื่อนเราน่าจะเข้าไปเปิดแล้วฮะเดี๋ยวเราโอ้โหถอยตั้งหลังมาก่อนดีกว่าอีกทีมน่าจะเยอะนะจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะ รอล้วงตัวหลังบางๆนะถอยตั้งหลักมาก่อนนะ อ้าวไวเลตวิ่งมาทางนี้ผิดทางแล้ววิ่งเข้าไปทุบหนึ่งทีผมเก็บไปได้นะมาแกงก้าผมจะหนีไปไหนมานี่มาให้ทุบหน่อยมาให้ทุบหน่อยแล้วก็ลั่นหน้าไปหนึ่งทีครับผมเพื่อนเราเก็บไปได้ถึง2ตัวดูเหมือนว่าอีกทีมนะจะอยู่กันในป่าอีก2ตัวนะผมอิกนิสกับไอรีนะฮะจังหวะนี้ผมกระโดดทุบหน้าทุบหลังฮะแล้วก็ควงค้อนสวรรค์ครับผมเป็นทางด้านของทีมเราฮะเก็บไปได้ถึง4ตัวฮะจังหวะนี้หมดทีมครับผมแบบนี้ไม่รอช้าผมดันขึ้นบ้านเลยฮะเอาเฮ้ยเหมือนว่าไอ้ฟอสซิลนี่จะมากันอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ร่วงหรอกฮะแม่อยากจะรักเพื่อนมากๆครับผม เอาฮะดันขึ้นเลยครับผมไม่รอช้านะฮะ ดูเหมือนว่าไอ้ฟอสซิลนี่จะทำตัวหน้าเด้านะฮะมายงมาโยกผมจังหวะนี้เราสไลด์เข้าไปแล้วก็ทุบหนึ่งทีครับปั่นไปก่อนควงไปควงไปไม่ลดครับผมต่างคนต่างแยกย้ายนะแค่แตะมือแล้วก็แยกทางจากกันไปครับผมโอ้โห ตอนนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนเรานะจะไปเอา Abyssal Dragon นะอีกทีมก็น่าจะเกิดกันทั้งทีมแล้วครับผม ดูเหมือนว่าจะมีการโหวตยอมแพ้นะจากฝ่ายตรงข้ามนะครับผม เอาฮะเกมนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันนิดนึงนะสำหรับเกมนี้เนาะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับผมที่มีเพื่อนชอบเล่นแท้งนะลองแนะนำคลิปนี้ให้เขาดูครับผมรับรองว่าได้สาระความรู้ไปแบบจัดเต็มแน่นอนนะและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้พวกเราด้วยครับผม เดี๋ยวเราไปดูสกอร์กันเลยดีกว่าครับผม เอาฮะเกมนี้เราก็ kill ทั้งหมด4ตัวตาย0 assist 14นะฮะ MVP 14.2 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะและถ้าไม่อยากพลาดคลิปของพวกเรานะก็สามารถกด Subscribe รอไว้ได้เลยครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับ แล้วไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามพวกเราตรงนี้เลย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ รับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย